สวัสดีครับ FC แฟนคลับครับ พบกันในช่องพี่หลวงมาไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวถึงพม่าซะหน่อย ไม่ได้พูดถึงพวกพม่ามานานแล้วนะครับนะ ตั้งแต่ไปอบรมมา 1 เดือน เรื่องเกาะติดสถานการณ์พม่าก็ดูจะห่างเหินกันไป หลังจากที่เสร็จสิ้นการฝึกอบรมแล้วนะครับ ก็ได้มานั่งรีเช็คตรวจสอบข่าวสารต่างๆ แหม ไปเจอคลิปของพวกพม่า UK นะฮะ ในอังกฤษ ที่ออกมาเห่าหอนประณามประเทศไทยนะ ว่ากรณีที่ทางการไทยส่งกลับคนพม่าที่มากระทำผิดกฎหมายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวเถื่อนลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาแล้วถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และมาประกอบอาชีพ แย่งอาชีพสงวนของคนไทย หรือมากระทำผิดต่างๆ นานาในประเทศไทย คือมาอยู่ประเทศไทยเนี่ย แทนที่จะเคารพกฎหมายประเทศไทย แทนที่จะปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทย พอเมื่อกระทำผิดกฎหมายแล้วประเทศไทยผลักดันส่งตัวกลับไปยังฝั่งประเทศเมียนมา แหม ทำเป็นมาดราม่าครับ เอาประเทศไทยไปประณาม เอาไปประจานอยู่นู่นเลย อังกฤษเลยนะครับ นะ นี่ก็คือสันดานของคนพม่านะครับ เห็นแล้วเนี่ยคือไม่ได้สงสารเลยนะครับ การกระทำของคนพม่า UK เนี่ย คุณไม่ได้คะแนนนะ คุณไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรให้พวกคุณนะครับ ตรงกันข้ามเลยนะครับ คุณกลับทำให้คนไทยหัวใจรักชาติอย่างพวกเราเนี่ยนะครับ เห็นพฤติกรรมพฤติการของการกระทำของคุณแล้วเนี่ย เรารู้สึกได้ว่าพวกคุณเนรคุณครับ เรารู้สึกได้ว่าพวกคุณเป็นภัยต่อประเทศครับ เราไม่ได้เห็นใจหรอก เราทำตามกฎหมายเราครับ กฎหมายของประเทศไทยมีอย่างไร เราก็ดำเนินการไปตามนั้น ส่วนส่งกลับไปแล้ว มินอ่องหล่ายจะทำยังไงกับพวกคุณ มันเป็นเรื่องภายในประเทศของพวกคุณ แต่ถ้าพวกคุณเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็อยู่กันตามกฎหมายของประเทศไทย ไม่เคยมีปัญหาครับนะ เลิกงานมาทำงานถูกต้อง เลิกงานแล้วจะไปเดินไปเล่นไปกินไปเที่ยวตรงไหนก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ แต่สิ่งที่คนไทย ตำรวจไทย เจ้าหน้าที่ไทยทำเนี่ยคือ กลุ่มคนที่ผิดกฎหมาย ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย มาแย่งอาชีพคนไทยนะ เปิดร้านเสริมสวย มาเปิดร้านค้าร้านขายนะ ขายของให้คนพม่านะ หลายอย่างครับ นี่มีทุกอย่างเลยที่คนพม่าเข้ามาแทรกแซงธุรกิจประเทศไทย เราให้คุณมารับจ้างทำงาน แต่พวกคุณกลับละเมิดข้อตกลง แล้วจะเอาปล่อยไว้ทำไมล่ะครับ เป็นไง ปัญหาสาธารณสุขชายแดน ชายแดนไทยพม่าเนี่ยปัญหาเยอะเลยครับ จนคุณหมอของประเทศไทยต้องลาออกจากหมอ ลาออกจากโรงพยาบาลน่ะเพราะอะไรเพราะรักษาคนพม่าแบบพวกคุณไม่ไหวไง ไม่ไหวเลยแหละมากันเยอะชิบหายเลยวันวันหนึ่งนะครับ นะบ้านคุณเมืองคุณก็มีแต่พวกคุณไม่อยู่พวกคุณไม่ยอมไปอยู่พัฒนาชาติบ้านเมืองคุณ นะทิ้งบ้านทิ้งเมืองหนีมากะว่ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย ถ้ามาอยู่อาศัยดีๆนะครับไม่มีปัญหาก็ไม่มีครับแต่ที่มีที่เห็นเนี่ยปัญหาเยอะครับ ปัญหาเยอะมากลักวิ่งชิงปล้นนะครับ เนี่ยหลายกรณีนะครับมาเปิดร้านอาหารคาราโอเกะขายบริการทางเพศเนี่ยก็เห็นกันอยู่นะครับจับไปอยู่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ มาปล้นฆ่ามั่งแหละก่ออาชญากรรมนู่นนี่นั่นมั่งแหละนะครับ อยากได้เงินก็ไปฆ่าแท็กซี่อย่างเงี้ย เห็นไหมฆ่านายจ้าง หรือแม้กระทั่งฆ่าคนพม่าด้วยกันเองแล้วจะไม่ส่งกลับได้ยังไงครับ นะจะให้แบกไว้บนบ่าเลยครับจะให้อยู่ประเทศไทยกันแบบสบายๆแบบนี้เหรอครับ บ้านเราก็มีกฎหมายครับ แล้วเอาประเทศไทยไปประจานแบบนี้ นับวันนะครับคนไทยเนี่ยเขายิ่งจะเกลียดพม่าเข้าไปมากขึ้นนะครับ นะ ให้คิดซะบ้าง ให้คิดซะบ้างครับไปตำหนิพวกคุณเองไปบอกพวกคุณว่าอย่ามาทำผิดกฎหมายในประเทศไทย ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามาโอ้โหไปประชุมนุมประท้วงกดดัน โอ้ตะโกนด่าทอประนงประนามประเทศไทย กลางประเทศอังกฤษเกาะอังกฤษอย่างเงี้ย คนอื่นเห็นเขาจะเข้าใจผิดไงเพราะพวกคุณไม่คิดไง หัวจิตหัวใจของพวกคุณน่ะคิดเอาแต่ได้ไง คิดเอาแต่ผลประโยชน์พวกคุณไงแต่คุณไม่เคยคำนึงถึงประเทศไทยไง ถ้าคุณเคารพประเทศไทยบ้างเนี่ยเรื่องเหล่านี้ก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่มี นะฝากให้คิดนะครับสำหรับคนพม่า ส่วนคนพม่าที่มาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับก็ขอให้อยู่ให้เป็นนะอย่าสร้างปัญหานะครับจะได้อยู่ด้วยกันดีๆ ฝากไว้คิดนะครับสำหรับคลิปนี้ มีคลิปข่าวของ Top News ให้ชมให้ฟังนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ รับชมคลิปให้จบแล้วคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
Thailand government take a stand. Thailand government take a stand. Thailand government take a stand. Stop deporting, stop deporting. Help us, help us. Thailand, Thailand.
ขอให้ทางการไทยอย่าส่งพี่น้องชาวเมียนมากลับไปยังประเทศพม่า มันจะส่งกลับ มันจะพาไปให้ เหมือนส่งพี่น้อง ชาวเมียนมาไปให้กับเผด็จการพม่าแบบ ไม่ควรจะส่งไปให้อะครับผมขอร้องพวกเราขอร้อง ขอร้องนะครับ ขอร้องครับ
รัฐบาลทหารเมียนมาโดยทางอ้อม จูลี่บอกว่าหลายคนที่ถูกส่งกลับไม่มีทางเลือก พวกเขาถูกบังคับให้เข้าร่วมกองทัพ ถูกใช้งานเหมือนเครื่องมือสงคราม ซึ่งขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนโดยสิ้นเชิง หากไทยและมาเลเซียยังคงผลักดันแรงงานเมียนมากลับไป โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ในประเทศของพวกเขา เท่ากับว่ากำลังช่วยเหลือรัฐบาลเผด็จการทหาร ให้มีแรงงานบังคับ และกำลังพลมากขึ้นในการกดขี่ประชาชนตัวเอง นอกจากนี้ผู้ชุมนุมยังได้ยื่นจดหมายถึงสถานทูตไทยและมาเลเซีย เนื้อหาสำคัญระบุว่า ขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อประชาชนและรัฐบาลไทยสำหรับการสนับสนุน และการยอมรับผู้ย้ายถิ่นฐานชาวเมียนมา ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2021 การเป็นเจ้าภาพให้กับผู้ย้ายถิ่นฐานจำนวนมากนั้น ทั้งเป็นโอกาสและความท้าทาย แต่ความพยายามด้านมนุษยธรรมของไทย ในการช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมาก ไม่อาจมองข้ามได้ และเราขอขอบคุณในความเมตตาอย่างลึกซึ้ง ในขณะเดียวกันเรากังวลอย่างมากเกี่ยวกับการจับกุมชาวพม่าที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย ขณะนี้มีผู้ย้ายถิ่นฐานชาวพม่าหลายคน ที่ไม่มีเอกสาร ถูกกักตัว และถูกส่งกลับไปยังประเทศเมียนมาภายใต้รัฐบาลทหาร ซึ่งพวกเขาต้องเผชิญกับการบังคับเกณฑ์ทหาร การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่รุนแรง และในหลายกรณีต้องเสียชีวิตในสนามรบ ตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะหลักการไม่ผลักดันผู้ลี้ภัย ที่ระบุไว้ในอนุสัญญาผู้ลี้ภัยปี 1951 และกฎหมายระหว่างประเทศที่ยอมรับโดยทั่วไป ไม่มีประเทศใดควรส่งผู้ใดกลับไปยังสถานที่ที่พวกเขาจะเสี่ยงต่อการถูกข่มเหง ความเสียหายหรือความตายแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เป็นภาคีของอนุสัญญาผู้ลี้ภัย แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้พันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน รวมถึงกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งห้ามการบังคับใช้แรงงานและการกักขังโดยพลการ เราเข้าใจว่าแต่ละประเทศมีกฎหมายการเข้าเมืองของตนเอง และผู้ย้ายถิ่นฐานทั้งหมดต้องปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านั้นแต่สถานการณ์ที่ผู้ย้ายถิ่นฐานชาวเมียนมาเผชิญอยู่นั้น เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ รัฐบาลทหารเมียนมาได้เริ่มบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหาร หลังจากที่เกิดความล้มเหลวในสนามรบ ส่งผลให้ชาวเมียนมาที่ถูกส่งกลับ ต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้าย ในการถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ การทำงานในพื้นที่ทุ่นระเบิด และการถูกบังคับให้เข้ารับราชการทหาร การส่งผู้อพยพชาวเมียนมากลับไป พวกเขาต้องเผชิญกับการบังคับเกณฑ์ทหารในกองทัพที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน อาจถือเป็นการร่วมมือในการกระทำอาชญากรรมสงคราม ตามอนุสัญญากรุงเจนีวา จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยหยุดการส่งผู้ย้ายถิ่นฐานชาวเมียนมาโดยทันที และให้การคุ้มครองด้านมนุษยธรรม แก่ผู้ที่หลบหนีจากความขัดแย้ง และการปราบปรามในเมียนมาในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนานกับเมียนมา ขอเรียกร้องให้ไทยพิจารณาเรื่องนี้ ในมิติด้านมนุษยธรรม และขอให้ประเทศไทยยังคงให้การสนับสนุน แก่ผู้ที่กำลังประสบทุกข์จากการปกครองของรัฐบาลทหารด้วย
Thailand government take a stand.
Thailand government take a stand. Thailand government take a stand. Stop deporting, stop deporting. Help us, help us. Thailand, Thailand. No deportation, no deportation. Burma bleeding, Burma bleeding. Save today, save today. Save today, save today.
And forcibly sent back to a brutal military regime. One that will be used them as a human shield, force them into war, and send them to their death. First, we want to express our gratitude.
He has no access to the service to continue his career or to support his family. His story is not unique. There are many other people like him who are suffering under these circumstances or worse.
รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เราพี่น้องชาวเมียนมาที่อยู่ในยูเคเราขอร้องพวกเรามาด้วยสันติพวกเราอยากจะให้ทางรัฐบาลไทย อย่าส่งพี่น้องชาวเมียนมา ที่เป็นแรงงานอยู่ในประเทศไทย หรือเป็นพี่น้องชาวเมียนมาที่ขอความช่วยเหลือกับทางรัฐบาลไทย พวกเราทุกคนวันนี้เสียใจเสียใจกับข่าวที่ทางการไทยจะส่งไปให้กับเผด็จการพม่าเผด็จการมินออนไลน์ในพม่าเผด็จการผู้นี้ทางการไทยก็น่าพวกเราคิดว่าพวกเราทุกคนได้ข่าวมากันหมดแล้ว คือเขาต้องการให้ชาวเมียนมาทุกคนจะต้องมีปัญหาทุกวันนี้คือเขามีปัญหากันไปทั่วทุกหย่อมหญ้าไปหมด คือเราต้องการให้ทางการไทยขอให้ทางการไทยอย่าส่งพี่น้องชาวเมียนมากลับไปยังประเทศพม่า มันจะส่งกลับ มันจะพาไปให้เหมือนส่งพี่น้องชาวเมียนมาไปให้กับเผด็จการพม่าแบบ ไม่ควรจะส่งไปให้อะครับผมขอร้องพวกเราขอร้อง ขอร้องนะครับ ขอร้องครับ ขอบคุณครับ
หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว บางคอมเมนต์นี่อ่านออกอากาศไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความเห็นบางส่วนกันค่ะ ไปโวยหน้าสถานทูตพม่าโน่น ลี้ภัยสงครามกับลักลอบเข้าเมืองมันต่างกันนะ การเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องปกติในหลายประเทศ คุณไม่อยากถูกเกณฑ์ คุณต้องไปแก้ปัญหาภายในกันเอง ไม่ใช่หนีมาเป็นภาระให้ไทย ถามจริงทำไมไม่หนีไปจีน อินเดียบังคลาเทศบ้าง คนไทยไม่ใช่มูลนิธิ มีอะไรไปคุยกับมินออนไลน์ เราเมตตาไม่ไหวแล้วมันนานเกินไป อนาคตลูกหลานเราก็ต้องโตวันโตคืน เดี๋ยวเขาจะไม่มีที่ยืน เขาส่งกลับบ้านเพื่อให้ไปช่วยชาติตัวเอง กลับหาว่าเขาส่งไปตาย บ้านตัวเองยังไม่รักแล้วจะมาอยู่บ้านเขา มาสร้างความวุ่นวายในบ้านเขาไม่เกรงใจเลย ภาษีคนไทยไม่ได้มีไว้เลี้ยงพม่าจำใส่กะโหลกบ้าง